สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Central Embassy นะครับผม แต่วันนี้เราไม่ได้มา Shopping แต่อย่างใดนะครับ มารอเพื่อนนะครับผมนะ รอบาสหรือว่าที่รู้จักกันในนามซูซูหรือลุงหยางนะครับผม เพราะว่าสมัยบินเนี่ยจะมีเอ่อ manager station manager นะครับ ที่สนามบินเนี่ยที่คอยมารับเครื่องเรา หน้าเหมือนกับบาสมากนะครับ ทุกคนก็เลยแซวว่าเออบาสเป็นลูกของคุณลุงลุงหยางนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็เจอซูซูแล้วนะครับกำลังแบบว่าวุ่นวายกับการส่งของ In the mix. เราก็อยู่ที่นี่เลย King Power King Power นะครับ นี่อยู่กับบาสป่ะซูซู เราได้บอกไปแล้วนะครับว่าซูซูคือใคร
อ้าวรู้จักผมแล้วเหรอฮะ
<laughs> ครับอ่า เราต้องวัดไข้ขอบคุณครับ นี่เราก็อยู่โอ้บรรยากาศแบบว่า โล่งโปร่งนะฮะ ยิ่งใหญ่มาก King Power แต่บูธนี่จัดแบบว่านี่นะ บูธแบบทำไมจัดดูแบบอยู่สเปซสปะข้างนอกล่ะนี่
ใช่ ที่นี่มันจะแบบแปลก
แล้วเราต้องไปไหน
ๆก็เดี๋ยวลงทะเบียนอะไรก่อนยังไง
โอ้ยลังโคม Sale ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่เฉพาะรุ่นรุ่นนั้นที่ไม่มีคนซื้อ
อ้าวเหรอ
มีลานเซิร์ฟสเก็ตด้วยนะ
นะ โปรโมชั่นนะครับ ก็มีอยู่ตลอดเดือนมีนาคมนะครับผมทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดซื้อ เอ่อ นี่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 เอาให้ดูเลย ถ้าเกิดซื้อสินค้าแผนกแฟชั่นและนาฬิกาครบ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จนะครับ ก็จะได้รับส่วนลด ห้าพัน บาทนะ แล้วก็ซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับ สี่พัน บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จก็จะลด สองพัน บาทนะครับผมนะ แล้วก็ทุกๆการช็อป ห้าพัน บาท รับฟรีคูปอง สามร้อย บาท ไว้ทานอาหารได้นะครับนะ แล้วก็มาถึงแล้วก็จริงๆก็สแกน คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็
ผมเริ่ม
รับสิทธิ์ได้เลย
ยาก
วันนี้เรามาเพื่อเสื้อผ้านะครับผมอ้าว แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดสมมติเราใช้บัตรสมาชิก King Power ลดอย่างเดียวได้ปะ
ไม่
ไม่ได้
ไม่แบบนี้คอมโบก็ไม่ได้ความจริงไม่มีประโยชน์อะไรอะไร
อ๋อเหรอ ตอนนี้คือเหมือนซื้อราคาธรรมดาปกติ
ใช่ ถ้าไม่มีไฟถ้ามีไฟก็ได้ปกติเลยรถปกติ
อ๋อ ก็ต้องเป็นไฟอินเตอร์ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะได้ คิว อาร์ code มานะครับ คิว อาร์ code นี้เราก็ไว้ใช้ อ่า ซื้อสินค้านะครับ สมมุติว่าเราแจ้งพนักงานไปนะครับ ว่าจะเอาสินค้าชิ้นนี้ เราก็เอา คิว อาร์ นี้ให้พนักงานสแกนนะครับ แล้วเราก็มาเดินตัวเปล่าเลยนะครับ พนักงานก็จะไปจัดของให้นะครับ แล้วจัดส่งไปที่บ้านเลยนะครับ ลองแวงอยู่ตรงไหนครับ ลองแวง อ๋อ
นี่
โอ้โหแทบจะจิ้มตา มีแค่นี้เหรอครับ อ๋อตัวม่วงไม่มีเหรอ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรขอบคุณครับ อ๋อสีม่วงหมด
ตัวดำใช่ไหม
ใช่ นี่แล้วเราก็มาถึงแดนแฟชั่นแล้วนะฮะ มาถึงก็เจอ Coach Burberry Kenzo แล้วก็ Boss Polo Ralph Lauren แล้วก็ เอ็ม ซี เอ็ม นะครับผม อ๋อ ซ้ายมือก็จะเป็นเอ่อ Ferragamo Ballet อ่ะ Kenzo อยากดูไม่ใช่เหรอ
อย่า
ทำไมไม่ดู Boss หรือว่า Ballet เพราะมีตัว B
คุณโซ่มันดูแบบ
ได้เป็นชื่อบาส
ดู street ดีอ่ะ
ไม่ชอบแนว street เท่าไหร่เลยฮะ
อ๋อต้องหมื่นหนึ่งในร้านเดียวด้วยใช่ไหม
เหรอ
อืม เราต้องเลือกเลยว่าจะซื้อร้านไหนอ่ะ
อืม ที่นี่มี Versace หรือเปล่าไม่รู้เรามาดูบาส Shopping นะฮะ มันเป็นแนวสเวตเตอร์หมดเลยเนาะ
อืมในสเวตเตอร์หมดเลยอ่ะ
Ralph Lauren นะฮะ คนเยอะมาก
ตัวละสองพันเอง
เสื้อเด็กจ้ะ เสื้อเด็กตัวละสองพัน
ซื้อไปดิ
ไม่ไหวมั้ง โอ้มี Tory Burch ด้วย Dunhill ด้วยนะครับ Boss Boss มีเสื้อผ้าวัยรุ่นด้วยนะเว้ย เสื้อผ้าแบบทำออกมาแบบวัยรุ่นวัยรุ่น โอ้โห เอ็ม ซี เอ็ม คนเพียบ คนเพียบมากจ้า แกไม่มี Versace แน่เลยวะ
ไม่มีเหรอวอเซเช่
เออ ดูท่าทางแล้ว เดี๋ยวต้องเลี้ยวซอยนั้นนะไม่รู้มีเปล่า มี Michael Kors Tumi Swarovski Ferrara The Denim นั่นของอะไรอ่ะ ไม่รู้จัก แล้วก็มี Lacoste นะจ๊ะ อ๋อ แล้วก็เป็นร้านแว่นเลย Tiffany and Co อ๋อมี Tiffany and Co ด้วย โอเมก้านี่มาจิวเวลรี่หมดแล้วอะ
ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้จะเป็นจิวเวลรี่ละ
เออ
Cartier ก็มา
มี Cartier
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 Omega นั่นอะไร Bulgari เอาเป็นจิวหมดเลยอ่ะ
เป็นจิวเวลรี่หมดแล้ว
เอาดีๆ Love Ring รถหรือเปล่าล่ะ <laughs> Love Ring รถ
ซื้อนี่สิที่มิกชอบใส่อะที่เป็นแบบว่าตะปูอ่ะแต่ละล้านอ่ะ
โอ้ยไม่เอาไม่ชอบ บ้าไม่ต้องเอาแบบมีเพชรสิ เฮ้ยมันมีพวก Love Bracelet ขายด้วยเหรอวะ อ๋อนี่ Rolex นะครับแบรนด์แบรนด์โปรด
มองบลังตูโดริปิเก้ ลองจิน
เออ นี่เป็นอันนี้หมดแล้ว
อะไร
นาฬิกาหมดแล้วนะครับ แล้วคนที่มาโพสต์ในกลุ่มเขาเขาเอามาจากไหนวะ น่าจะเป็นที่ภูเก็ต
อ๋อที่ภูเก็ตเหรอ
เออ
อย่างนั้นก็ต้องเลือกสิว่าจะซื้อเลยหมื่นหนึ่ง
ใช่งั้นเราต้องไปดูร้านเสื้อผ้าแล้วล่ะ
เสียตังค์ห้าพัน
ว่าเราจะซื้ออะไรหมื่นหนึ่ง นะ ไม่ได้อะไรแน่เลยว่ะ เพราะว่ากะอยากได้ Versace ไง
อันนี้ก็อยากได้เสื้อผ้าแบบ สองสามตัว
สองสามตัวหมื่นหนึ่งไม่น่าพอ
แต่ว่ามันมันมันเลือกได้แบบ
ได้จำกัดเหรอ
มันเลือกได้จำกัดแบรนด์อ่ะ
อ๋อพอมันแบรนด์เดียวไง เออ
อืม
ถ้างั้นต้องเลือกแล้วแหละว่าใจเนี่ยอยู่แบรนด์ไหน ลองไปดูทีละแบรนด์ก็ได้ไป ว่าไหนถูกใจ เอ็ม ซี เอ็ม น่าจะได้
เอ็ม ซี เอ็ม ลองดูก็ได้ เอ็ม ซี เอ็ม ไม่รู้จะเอาให้อะไร
ตอนนี้ภารกิจของเรานะคือต้องซื้อภายในหนึ่งช็อปนะครับผมหนึ่งแบรนด์เท่านั้นให้ได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพื่อที่จะได้คูปองลดราคา ห้าพัน บาท มาอันนี้ยากแล้ว Versace ก็ไม่มีเราต้องการ Versace มาเรามา เอ็ม ซี เอ็ม กันก่อน แก เอ็ม ซี เอ็ม มีแต่กระเป๋าปะเนี่ยเสื้อผ้าก็มีแค่นั้นนะเสื้อยืด เสื้อผ้า ก็แบบนี้ ชอบหรือเปล่าอุ๊ย
อืม
อันนี้น่ารัก
เออเสื้อตัวนี้ดีจัง
ใส่เล่นสเก็ตบอร์ด เท่ดี
สองหมื่น
อันนี้ก็น่ารัก
เออเสื้อตัวนี้ดีเสื้อตัวนี้ดี
โอ้นี่เป็นสเวตเตอร์หนาด้วย
เฮ้ยตัวนี้ก็สวยดีนะ
หมวกก็สวยนะแก
ตัวนี้เจ็ดพัน แพงชิบหาย
<laughs> อะไรพูดได้ไงว่าแพง ไม่แพง อันนี้คือหนึ่งในแบรนด์โปรดนะคะ เพราะว่ามีตัว M
เนี่ยคุ้มมากเลยเนี่ย
อุ้ยเก้าพันเจ็ด ราคาเท่าตอนมัน Sale อ่ะ
ใส่ไม่ได้อ่ะ ใส่แล้วไม่แปะอ่ะ
เออ
เออคนใส่หมวกไม่ได้เหรอ
ใช่ ใส่แล้วกลายเป็นหน้ากลมด้วย
เออ
อุ้ยนี่ที่วางอยู่นี่คือมีคนจองหรือยัง
เฮ้ยอันนี้สวยนะอันนี้สวย น่าจะยังไม่มีแล้ว อุ้ยถ้าคนใส่หมวกได้ได้หมวกนี้สวยเลยนะ
อืม
ดูนี่หมวกซื้อหมวกนี้เฮ้ยหมวกนี้สวยอ่ะ สำหรับทุกคนใส่ได้อ่ะ
เราต้องหน้าไม่กลมนะถ้าเกิดใส่
เฮ้ยหมวกนี้สวยอ่ะอันนี้มีคนตตรงนี้ซื้อได้อ๋อตรงนี้ได้ไหมครับ
อ่า
เราอะใส่ไม่ได้
อ่า ก็ได้อยู่นะ เออ เพราะถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันตรงนี้มันแฟบเข้าไปใช่ป่ะ ตรงโหนกจะดูแบบกว้างขึ้นมาทันทีเลย
อืม ไม่ได้ โชคดีที่หัวเป๊ะ ใช่หรอ
<laughs> ลายไปใช่ไหมเนี่ยสีดำกำลังดี ถ้าเกิดสีคอนอยากก็ไม่ไหว ตัวเฉาแปดพันแปด
แปดพัน
ซื้อ Hermes มาแค่หมื่นห้าเอง
เสื้อเหรอ
เออ
แต่เนี้ยดีอันนี้ดีอันนี้ดี
พวกกระเป๋าก็มีนะฮะ อ๋อ นี่ได้มา ดูสิ แต่ไม่มีรุ่นแพทริเซียที่มีหูหิ้วแล้ว มีแต่แบบสะพาย โอเค นะ เอ็ม จี เอ็ม ก็มีประมาณนี้ ไป
อ่ะ
เราไปกันต่อ
เบอร์เบอรี่มะเสื้อเบอร์เบอรี่
Burberry ใช่ Burberry ก็น่าสนใจ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ใส่แล้วดูดี แต่สีไม่ถูกโฉลก ห้ามใส่สีน้ำตาล
อันนี้ชอบสีน้ำตาล
นี่ก็โอเคมันดูดีแต่ก็คือสินแสบอกมา แต่ Burberry ราคาโดดอยู่แล้ว สองหมื่นกว่า สามหมื่น
สี่หมื่น
ถ้าเกิดเสื้อเชิ้ตประมาณ สองหมื่น
ราคาโหลดมากเบอร์เบอรี่
trench coat ไหม trench coat ต้องมี
อันนี้คือตัว signature collection
ใช่ ข้างในก็เป็นซับ trench coat ตัวนี้ก็จะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะอ๋อนี่ก็เป็นเข็มขัดนะครับ
เสื้อนี่สวย
ว่า โอ้ย
เออสวยอ่ะ
มันเป็น windbreaker ป่ะ
เอ้ยไม่ใช่นี้ อันเนี้ย
เออ
ที่มันเบาไปหน่อยเนาะ
เฉยๆอ่ะ
มันก็ดูดูเหมือนราคาของราคาพันสองพันอะ
ใช่
ราคาเท่าไหร่ราคาจริง หมื่นหนึ่ง
อ๋อ ก็ไม่แพง
อุ้ยมันลดราคามาจากสองหมื่น
เออ ก็ไม่แพง
แล้วก็เหลือห้าพัน
ก็เนี่ยมันแปะ Sale อยู่ อ๋อแปลว่าเราต้องหาป้าย
เออ
Sale เดี๋ยวเราหาป้าย Sale แบบนี้นะครับ
แต่เนี้ย
เราต้องการของถูก
แต่เนี้ยสวยไหมไม่ชอบ
เฉยๆ
แต่เราชอบอันนี้นะ
ถ้าเกิดอย่างนี้ซื้อ Kenzo ดีกว่า
เออแต่ Kenzo มันดูแบบ
ดู street ไปเลยไง
ดู street กว่าเออ
ถ้าเกิดอันนี้เราขอแบบดูแบบว่าคลาสสิกดีกว่า
ดูแบบ เออ
อืม นี่เป็นเสื้อผู้หญิง เนี่ยเสื้อยืดอันนี้ก็น่ารัก กระเป๋าคลัช เนื้อเหมือนเนื้อเหมือนของข้าวเลยอ่ะอุ้ย
อันนี้อันนี้สวย
อันไหนสวย เสื้อยืดใช่ไหมเออดูอยู่เหมือนกัน
อันนี้สวย
ใช่สวย
สวยเลยอันเนี้ย
ตัวเฉา
หมื่นห้าแพงไปหน่อยอ่ะสำหรับเสื้อยืด
อ๋อ อืม สกาฟไหมจ๊ะ
ไม่ใช้อยู่แล้ว
<laughs> นู่นก็เป็นกระเป๋า
กระเป๋าไม่ได้ใช้อ่ะ กระเป๋าพอแล้ว
ก็เดินดูก่อนแบบชิลๆ
เอาเลยคนเยอะ
เออ เพราะว่ามันคนใช้แบบทั่วไปไง อ๋อกระเป๋าก็เป็นรุ่นทั่วไปนะฮะ
แม่งก็ต้องไปดูบอสอ่ะ
ไม่มีรุ่น pocket อ่า ตอนนี้เราก็มาบาเล่กันนะครับ นะ
แต่บอสมันดู business ไทยเหรอ
มันต้องดูเสื้อผ้าแก
อืมไม่มี
ไม่มีเสื้อผ้า เออ มีแต่ กระเป๋าแล้วก็รองเท้านะครับสำหรับบาเล่
แต่เรา แต่เรามีนี่นะ
มีอะไร
มีเข็มขัดไหม
<laughs> ตัว B ใช่ไหม
น่าจะชอบ
นี่ก็ตัว M เอ็ม ซี เอ็ม
จริงๆถ้าเราชื่อบอสนะ
โอ้โห
กูกูมีมีแต่ยี่ห้อเดียวอ่ะมีแต่ยี่ห้อเดียวทั้งบ้านอ่ะไม่มียี่ห้ออื่นเลย
ดีเลยซื้อทุกร้าน อ่ะเราลองมาดูเฟอร์รากาโม
เฟอร์มีชุดนะ
ไม่มีเสื้อผ้า
เฟอร์มีแต่กระเป๋า
เออ มีแต่กระเป๋ารองเท้าเข็มขัด ไม่มีเสื้อผ้าหรือ
อืมรองเท้า
ไม่มีจ้า อืม
เพราะว่าเรากลับอุ้ยเอาอีกแล้ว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 
นี่ก็เข็มขัด ถึงเวลาแล้วเหรอ
ถึงเวลาอีกรอบ
นี่เข็มขัดนะครับเฟอร์รากาโม ตอนนี้ก็ Shopping เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ของมาแค่ชิ้นเดียว เออ แล้วเดี๋ยวของก็จะส่งไปที่บ้านนะครับ ตอนนี้ซูซูนะครับ ก็คือกลับบ้านหนีกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นว่านัดเพื่อนเอาไว้นะครับผม นะ แล้วก็ ช่วย อีซูซูเนี่ยช่วยอีบาสเนี่ยเลือกของนานมากนะครับเสื้อยืด นะ เราก็ไม่ดูไม่ค่อยมีอะไรที่อยากได้เท่าไหร่นะครับ แล้วไปเตือนไปเจอเข็มขัดโค้ชอันหนึ่ง สี่พัน มันลดจาก แปดพันเหลือ สี่พัน แล้วนะ แล้วก็พอเราซื้อครบ สี่พัน มันจะได้ส่วนลดอีก สองพัน นะ มันเหลือ สองพัน กว่า ก็เลยเออเออเอามาเถอะ <laughs> ง่ายดีนะครับ จะได้ไว้พอดีต้องมีงานใช้พวก ธีมสีดำทองนะครับผมพอดีหัวเข็มขัดเป็นสีทองพอดีก็เลยเอามา เออ ก็ของก็มีแบบ ไม่รู้แล้วแต่คนชอบนะ แต่ก็ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็น่าจะถูกใจอยู่นะครับ อืม ก็ตามนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้ว อุ้ยคุณผู้ชม หลังจากที่บอกบาสกลับไปแล้ว นี่มันกลับมา มันแอบมาเดินด้านหลัง
โดนทอดตก
ได้ได้ไหม
เดี๋ยวไปให้ดู
ต้องหมื่นหนึ่งนี่
หมื่นนึงแล้วมันเหลือห้าพันถูกมากเลยอ่ะ
เออ โอ้ย
คือทอดห้าพันต้องซื้อนะ
เราต้องเดินลึกเข้ามาอีกนะคุณผู้ชม เราห้ามเดินตื้นๆอยู่แค่นั้น
แล้วมี Armani Impeller
เออแล้วมันได้ทุกช็อปปะ
Armani Exchange
หรือว่าต้องแค่ช็อปเดียว
อะไรนะ รวมกันได้ถ้าเป็น
เอ้ยร่วมกันได้
ถ้าไม่ใช่ช็อปที่เป็นชื่อถ้าเป็นช็อปแบบ
อ่า ก็คือเป็น Luxury Brand อย่างนี้ได้ โอ้ย คุณผู้ชมมี Kate Spade มีแบบอย่างอื่นอีกอะ อย่าหลงกลอยู่ข้างหน้า เข้ามาข้างในลึกๆ
ดูดู
นี่นะ แล้วก็มี Lacoste นะฮะ น่ารักพันสี่สิบบาท โอ้ย สวยเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย
มีไซส์ไหมเนี่ย มีไซส์ไหมถ้ามีไซส์ก็ซื้อเลยจบ
เออ ลองถามเขาดิ
เบอร์หก
นะโหยแล้วมันทำไมเราไม่เดินมาเจอข้างในนี้ตั้งนานนะฮะ นี่ เดี๋ยวพามาดูกันแบบว่า น้ำย่อย น้ำย่อย ตรงนี้ก็มีโค้ชเหมือนกัน นี่ ตัวนี้นี่ที่นิยมกัน ที่ทรงเหมือนเอ่อ Pochette Métis นะ ตัวนี้คนนิยม อืม แล้วก็ Kate Spade ก็มี ดูสิ Kate Spade ใครมาต้องเดินเข้ามาข้างในนะฮะ Chloé อ๋อ มี Chloé ด้วย มีชุดชั้นในผู้หญิงด้วยนะฮะ ในนี้ก็มี Boss เหมือนกัน นะ ชอมมี่ มีทอมมี่ด้วย แล้วก็มี Boss Boss ตรงนี้ โอ้ไม่น่าหลงอยู่ข้างหน้าตั้งนาน ว้าว แล้วฝั่งนู้นก็มี Armani อีก ทั้ง X เอ่อ ทั้ง Emporio Armani กับ Armani Exchange เลยนะฮะ นะมี Toast อืมอืมดี ดีมาก
ยังไงบ้างทุกคน นี่เสื้อ แล้วก็กางเกงลายนี้ กางเกงก็จะมี ถุงผ้าแถมมาให้ด้วย แล้วก็โอเคนะ ใส่ขำๆ
เอาละครับทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะครับผมอยู่กันอย่างยาวนานตั้งแต่เอ่อสี่โมงเย็นนะครับ ก็ Shopping วันนี้ก็ เออเป็นการจัดงานที่ดีดีมากระดับหนึ่ง นะ เพราะว่าพอเข้ามาถึงใช่ไหมเราก็เดินช็อปเสร็จปุ๊บ ตรงระหว่างทางเขาก็จะมีพวกขนมขายนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครซื้อแล้วมีใบเสร็จนะครับ ก็สามารถเอาใบเสร็จเนี่ยไปรับป๊อปคอร์นได้ฟรีนะครับนะแล้วก็เอ่อช็อปเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็ส่งของให้ถึงบ้านเลย เราก็เดินกลับบ้านตัวเปล่าอย่างนี้เลยนะครับผม นะซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ก็จะมีโปรนี้นะครับเออซื้อครบ สี่พัน บาทลด สองพัน บาทนะครับ ซื้อครบ หมื่น บาทลด ห้าพัน บาทนะครับนะจากป้ายราคาที่ลดอยู่แล้วก็จะลดลงมาอีกนะครับผมนะก็ manage manage เงินให้ดีๆนะครับผม manage budget ให้ดีๆนะครับนะ ก็ดีมาก นะ สำหรับวันนี้นะครับ In the Mix ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครต้องการมาช็อปนะครับก็มาได้ที่เอ่อ King Power ศรีวารีนะ มีโปรนี้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับผม แล้วก็จะมีถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย